สวัสดีค่ะ วันนี้เหมียวเหมียวมันแนะนำนะคะ ไม้ค่ะ Wood sticks นะคะ ที่เป็นเศษไม้จากโรงงานไม้แล้วเขาจะทำเป็น แท่งเล็กๆแบบนี้นะคะ ประโยชน์ที่ใช้ทำก็คือ เนี้ยค่ะ เอามากั้น ทำเป็นกรอบของ สวนผัก นะคะ หรือว่าเอามาไว้ เขาเรียกว่าเป็นไม้ค้ำกับ ต้นผักที่เราปลูกนะคะ หรือว่าค้ำดอกไม้อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ซื้อที่ร้าน BILTEMA นะคะ ทุกร้านเขาจะมีอยู่แล้วละค่ะแบบนี้ห่อนี้ได้ ได้ทั้งหมดนะคะเขาบอกว่าห่อนี้ได้สามร้อยชิ้นนะคะ ชิ้นไม้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า มันจะเป็นลักษณะยังไงเหมือนจะลองเอาไปทำ สวนผักเล็กๆหน้าบ้านเหมียวค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ